ครับมาเบิ่งซุปหน่อไม้สูตรภูไทครับผมสูตรยายหลองครับมื้อนี้
กำลัง กำลังเงียน
เงียนบ่เอิ้น
อ่อนๆสดน้ำไม้อัด
นี่
ไผ่เลี้ยงน้อง
ครับ เอาเกลือมาหยังยายหลอง
เมนู เอาเกลือมา บัดเฮ็ดแล้วจังคั่นน้ำ น้ำส้มมันออก
ครับ
แล้วก็ให้มันอ่อนพร้อม
เอาสูตรแบบ
แบบมันต้มมันจังจืดไป
ครับ เป็นหน่อไม้อัดเนาะครับเนาะ
น้ำไม้อัด
งามดีครับผม
ไผ่เลี้ยงน้อง
ให้เลี้ยงน้องพร้อม
มันจะอ่อน
ครับ
เพราะว่าไม้ไม้ตัวนี้มัน มันอ่อนสำหรับ
เอาอิหยังเคี่ยนน่ะ
เข็ม
เข็มนะครับผมระวังถูกมือนะครับผม
บ่คือ เข็มมันสิแหลม
เอาให้ลองเคี่ยนก่อนเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยครับผม
มันสิคม
ครับหน้าบ้านฝนตกจื้นจื้อเลยพายุเข้า ผมว่าผมจะกินเนี่ยมีอั่น ครับ ผักกาดหญ้ามาครับลองเข้ากันสุดๆเลย กับซุปหน่อไม้ แล้วก็หน่อไม้มาหลายแต่ว่ามันบ่สดครับผมก็เลยเห็นได้ลองเฮ็ดใหม่น้ำยานางขาดบ่ได้ครับผมแต่ว่าหมากอันนี้หมากอิหยังยายลองว่าเป็นผักแนวใหม่ล่ะครับผมพากันบีเบิ่งอยู่ แม่เอามา
ท้ายในผักใส่ซุปหน่อไม้หน้าบ้านผักแพรว
ครับ
ขิง สะระแหน่
ได้หมูมาย่างครับผมมาเบิ่ง หางหมู กินกับซุปหน่อไม้แซ่บๆเลยแหละ ไหน ผักหน้าบ้านยายลองครับผม ผักแพรวครับผมเอาลองเบิ่งยายลองสิใส่จั่งใดแหน่ ผักแพรว
สะระแหน่ก็มีทั้งหน้าบ้าน
ขิงบ่นี่ยายลองขิงรึ บานไฟนี่
ขิงขิงขิง
ขิงครับผมใบขิง
สำหรับใส่ซุปโดยเฉพาะเลย
ครับใส่ซุปต้องใส่ใบขิงครับผม ผักอิหยังคือเป็นดอกแล้วนี่
ผักสะแงะ
ผักสะแงะครับผมหอมๆนี่ใส่แกงครับผมใส่หมกได้อยู่บ่
ใส่สลับใส่แกงยอดไม้ แกงยอดไม้ใส่แกงยอดอ้อยแล้ว
ใส่แกงยอดอ้อยก็ได้ลองว่า
ใส่อ้อมหอย
อ่อมหอยก็ได้ ผักอีตู่ก็มีครับผมแล้วก็อันนี้นี่ล่ะผักอันเดียวกันล่ะครับสะแงะแต่มันเป็นดอกเป็นจั่งซี้ซื่อ อืมแกงยอดอ้อยแกงยอดไม้ ผักแพรวผักเสริม หรือว่าสะระแหน่ ก็ใส่ได้คือกันครับผม เราเบิ่งครับผม ทำกันใหม่ๆสดๆเลย
สำหรับผู้เฒ่าบ่มีแข้วกินก็ได้
ครับ ลองว่าเอาเข็มเงียนเส้นมันสิอ่อนเส้นงาม
เออ เส้นมันสิงามสำหรับผู้เฒ่า
แล้วผู้เฒ่ากิน
อืม
บ่มีแข้วก็กินได้ยายลองว่า
เออบ่มีแข้วกินได้มันอ่อนเด้
อืมอ่อนอีหลีล่ะครับรุ่นนี้
เหนียว มันสิแซ่บ
เมนูโปรดผมเลยล่ะครับ
ทำกับข้าวต้องเผื่อคนชราด้วย
ครับ
แล้วเงี้ยแล้วเราก็สับเครื่องมันยะตอนมันยาวพอเราก็สับเครื่องนี้แหล้ว
โอ
ส่วน้นี้มันก็ขาดแล้วนี่
สุดยอดเลยประเทศนี้
อืม
สองหน่อนี่ครับนี่ เขาเจ้าเฮ็ดจั่งใดเห็นหน่อไม้อัดไว้นี่
ก็จะมาปอกกันหนึ่งตัว
นึ่งเลยบ่
หนึ่งเป็นนอแล้วจังมันจังมันยัดใส่ถุง
อื
มันเย็นซะก่อน
ม
มันเย็นซะก่อน
ถ้าต้มบ่ได้บ่ต้องนึ่งแม่นบ่
เออหนึ่งเอา
หน่อไม้อัดเขาเจ้านึ่งครับผม
หนึ่งเอา
หน่อไม้ไผ่เลี้ยงน้องพร้อมอ่อนคัก
เออ คันคันเผาก็ได้แต่ว่ามันมัน มันกระโดดเนาะเผาเนาะบ่
ตั้งแต่มีไผ่เลี้ยงน้องมานี่ไผ่ อั่น สร้างไผ่บ่แซ่บเลยเนาะครับเนาะ
แซ่บไผ่เรื่องไผ่สั่งไผ่น่ะแซ่บคือเก่า
บ่ แต่ว่าแม่ว่าคันซุปเอาไผ่สังไพรเดะแซ่บกว่าเลี้ยงน้องเพิ่นว่า
แกงก็แกงก็แซ่บมันอ่อนเลยหนู
อืม แต่เลี้ยงน้องนี่มันเกิดทุกฤดูบัดทีนี้
มันได้กินทุกฤดู
เออ อ่อนคือกันพร้อม
อ่อนเนื้อมันอ่อน
โอ้ ของพ่อใหญ่หลองนี่สุดยอดครับผม ที่สองครับทีนี้ใส่เกลือลงไปแล้ว คั้นบ่ครับ
คั่นให้มันอ่อน
คั้นให้มันอ่อนครับผม ใส่เกลือลงหยุบบักใหญ่เลยครับเมื่อกี้นี้ บ่เค็มบ่ยายหลอง
ก็ล้างน้ำออกตัวเนาะ
ล้างน้ำบ่บัดทีนี้
เออล้างน้ำแล้วจังต้มต้มก่อน
อืม
ต้มจืดแล้ว จังเอาน้ำถึงส่งเครื่องใส่น้ำยานาง
ถ้าหน่อไม้แบบเราเผาไฟก็เฮ็ดจั่งซี้คือกันบ่
คือกันสูตรเดียวกันนี่แหละ
หรือว่ามันอ่อนแล้วซุมนั้นบ่อ่อนคือเก่าบ่
เออ อ่อนก็คั่นเกลือออกทั้งสี่ละ
อืม คั้นเกลือคือกันครับผม
ก็อ่อน เพราะว่าน้ำขมมันก็ออกได้นู่น
ครับ
น้ำเหลืองๆมัน
น้ำขมมัน น้ำหืนมัน
น้ำขม น้ำหื้นน้ำขมมัน
โอ้ย นี่ครับ สูตรใหม่ โอ้ บ่แม่นสูตรลับ
สูตรเคล็ดลับสูตรเก่าละ
ครับผม ครับ ว่าอยู่ลางเที่ยมันคือบ่อ่อนเนาะ ต้มเลย
โอ้ยมันแข็งแข็งกระโดกกระเดยมเข้ามาเฮ็ดมันก็บ่แซ่บบัดนี้รสชาติมันสิ
ครับ ครับ ต้องแบบนี้ครับผม โอเคครับ เราเบิ่งขั้นต่อไป มาครับ แล้วก็ล้างน้ำออก
แล้วเราก็ปั้นเอา
ละเอียดอ่อนครับ เป็นไดครับผม สูตรยายหลองนี่ น่าสนใจและเฮ็ดตามรับรองแซ่บครับผม
อืม
แตกต่างกันเด้อกับข้าวคนละบ้านละเรือนครับ บ่คือกันเดะครับ เอาปั้นเอา ที่ดีครับที่ มาครับครัวยายหลองครับที่นี่ ครัวภูไทสมัยใหม่นะ นี่กากชูรสปลาแดก สากมีสองรุ่นนะ ใส่หยังแหน่บัดทีนี้
ไปหมัก หมูข้างนอก
อ๋อ หมักข้างนอก ต้มจั่งซี้ซื่อซื่อบ่
ต้มให้มันจืดซะก่อน
บ่ได้ใส่หยังเลย
บ่รีบ
โอเคครับ สูตรนี้ต้มให้มันจืด
ต้มมันจืดเย็น ริดน้ำออกแล้วจัง ส่งเครื่องใส่น้ำอย่างนั้น
โอเคครับผม อยากนวดผ่อนคลายยืดเส้นเจ็บปวดได้เบิดเด้อนี่ครับผม ขั้นเทพ แต่ผมมานวดแล้ว นี่เอื้อยเลาแต่งตัวสวยเลย หนาวหนาว
หนาว
นะครับผม
แล้วเป่าเสื้อเข้ามือได้เลย
อืมอืมอืม
ย่างแบบหางหมูครับผม นะครับ เก็บสดๆหน้าบ้านเลย
นี่ อันนี้อันนี้ขิง
ครับ
อันนี้ผักแพรวอันนี้สะระแหน่
ครับนี่
สำหรับใส่ซุปยอดไม้
ครับผม
โดยเฉพาะหอม
เก็บใหม่ๆใบขิงตรงนี้ครับผมโอ้สุดยอดนี่ลองนะครับผมอุ้ย เริ่มเต็มหีบแล้วเรื่อยๆครับหนาวๆที่เราต้องเฮ็ดเมนูแบบนี้ครับผมปิ้งย่าง มาครับแจ่ว หมูย่าง
พริกสด
อืมในลองสูตรใส่หยังนะครับ
ใส่กระเทียมก่อนเดี๋ยวจะใส่หอมอีก
อืมพริกสดกระเทียมแค่นี้ครับตำก่อน
น้ำพริก
สูตรข้าวเหนียวจิ้มกับหมูย่างเนาะยายลองเนาะ น่าจะเด็ดครับตอนนี้ ยายลองออกมาได้ครับผมต้มออกมาเรียบร้อยแล้วนี่ครับใส่น้ำยานางลงไปสุดท้ายยายลองนี่
สุดท้าย
แล้วใส่ผักอิหยังบ่วะที่นี่
ใส่ตัวเนาะ
ใส่ผักหยัง
ครบสูตรละทุกหน่อยทุกเก็บมาหนึ่ง
ที่ที่เก็บมาให้เบิ่งนะครับผมครบเบิดเลย
ที่เก็บเออที่เก็บให้เบิ่งหนึ่ง
อืมมันสิมีผักกันใบขิงบ่ยายลอง
ขิงสะระแหน่
สะระแหน่
แล้วก็
แล้วก็ ผักแพรว
ผักแพรว
ครับใส่ลงไปตอน
หอมบัว
เขาเอิ้นเขาเอิ้นหยังขั่วรึอุ
เขาว่าซุป
นี่ไหมตอนขั่วในหม้อไหมเขาเอิ้นหยัง
เออขัว ต้มต้มต้ม
ต้มซื่อ
ต้มใส่ยานางน้ำยานาง
โอเค บางคนเอิ้นอูครับผมอูหน่อไม้มันอ่อนเออตอนนี้ลองใส่ผักสามอย่างลงไปแล้วแล้วก็น้ำยานาง
เออ
นี่ลองว่าขั้นแรก
แรกก็ใส่พริกผงกับ กับขัวงา
ง่ายหรอบ่ครับนะ
เออนี่ตัวนี้งา
อืมนี่ครับเด็ดเลยโอ้โหเพิ่นสิ
ตำแล้ว ขัวแล้วก็ตำ
จนละเอียดเลยครับผมสูตรนี่ลองนี่ไผสังเกตเบิ่งก็ได้พริกขั่วว่าอิหยังอย่างขั่วเพิ่นสิขั่วได้พอดีแล้วก็ ละเอียดกริบหอมขึ้นมาตอนฮอดตอนนี้เลย
แล้วก็ ใส่
โอ
ปลาทูลงไป
้ย นำไปต้มไว้อุไว้ก็ได้คนเอิ้น
ต้มปรุง ปรุงแล้วเรียบร้อย
ใส่ผงชูรสแล้วบ่นี่
บ่ทันใส่แล้วใส่แล้ว
ปรุงจนแซ่บล่ะจั่งซี้ธรรมดาเอาข้าวเหนียวมาคุยกินก็แซ่บเลยบ่ต้องชูรสลองลงไว้ก่อน
ใส่แต่ต้ม
แต่คนบ่กินเผ็ดเออ
บ่ได้เฮ็ดเผ็ดเลยตอนนี้
เดี๋ยวคนจะกินแบบ original เด็กน้อยจั่งซี้ครับมีลูกนี่จ้ำหม้องนี้เลย
อันที่สองก็ใส่หอม ใส่หอม
สะระแหน่กับผักแพรว
ครบสุดละหอมอยู่นี่
ผมใบขิงพร้อม
จริงหอมป้อม
สามแบบนะครับผมลองเลียนแบบเบิ่ง สากว่า
ส่วน
อืม สูตรแม่สิเป็นพริกสดสูตรในร้องสิเป็นพริกคั่ว
พริกสดมัน คันพริกสดต้องต้องให้เผา
อืม
มันมันยังหอมไหม มันบ่เผากับขัว ใส่ชูรสนิดหน่อยเดี๋ยวก่อน
แต่สูตรนี้นะครับมักแบบมัน
มันจะ
ให้ลองเบิ่งซิมเบิ่งจั่งสิรู้
บ่มันจังเข้าเนื้อ
อืม
กันได้ดี ชูรสก็บ่ได้ใส่หลายดอกนิดหน่อย
บ่มีข้าวเบียร์เลยตัวนี้ลอง
ฮะ
พวกข้าวเบียร์เขายังบ่ใส่เลยบ่
บ่แหล้ว ข้าวเบื่อบ่แม่นแกงเนาะ มันก็ยังดองมันข้าวเบื่อมันก็บ่สุก
อืม สูตรผู้ไทยใหญ่หลองนี่บ่ใส่ข้าวเบียร์เด้อครับผม
คันใส่ข้าวเบื่อก็ต้องต้มใส่กันแต่แต่แต่ต้มที่แรก
อืม แต่ที่แรกเนาะ
แต่ที่แรก
อู้แต่ว่าหอมมากเลยมันหอมงาครับผม
หอมงา
ถ้าใส่งานี่คล้ายๆแม่อยู่แล้วก็
ใส่น้ำจักหน่อย
อันนี้ใส่พริกขั่วหอมๆใหม่ๆโอ้ย
ต้องใส่
ข้าวเหนียวเตรียมเลยครับนี่ แต่มันข้นดีเสยเนาะบ่มีข้าวคั่วบ่มีอั่นข้าวเบียร์
เพราะว่าเราเราก็บ่ได้เฮ็ดน้ำยานางหลาย
อื
อ้อ
ม
ชิมมันเนาะ
นี่คือเรียบร้อยบ่ครับนี่
เดี๋ยวชิมก่อน
ชิมก่อนให้เจ้า เจ้าของสูตรชิมก่อน
เอาตัวนี้ชิมอะไร
หือเดี๋ยวหาหยังอยู่เอาให้มันครบก่อน
หอมแล้ว พอดีแล้วแซ่บ
พอดีแล้วบ่
แซ่บแล้ว
แซ่บคือไปหาอิหยังอยู่ซั้น
หาน้ำปลาหน่อยนิดหน่อย โอ้เดี๋ยวอยู่ไกลโพด
เอาหยังก่อนครับโอ้น้ำปลานิดนึง
น้ำปลา น้ำปลานิดนึงน้ำปลาทิพรส
ครับ อืมพกได้จั่งซี้นี่ น้อยมาก มาครับทีนี้ลองเบิ่งเลย โอเคแล้วบ่ครับนี่
โอเค
ช้อนมาผมลองหน่อย อืม ซุปหน่อไม้ครับผมสูตรผู้ไทยใหญ่หลอง ใหญ่หลองเองนะครับผม
เนี่ยเอา
ผักบ่ต้องจำเป็นต้องใส่เยอะแต่ฝีมือสิขนาดใดครับผม อืมหน่อไม้กรอบนุ่มแบบ ผมมีแขวกินได้ก็จะลองมาครับผม
สำหรับผู้เฒ่า สูตรผู้เฒ่า ทำกับข้าวต้อง
อื
ต้องเผื่อคนสูงวัยด้วย
ม อีกแบบหนึ่งนะครับนี่กับของแม่ของแม่สิเหนียวข้นแบบตุ้ย
ใส่
แต่แบบนี้ก็อีกแตกต่างอีกแบบหนึ่ง
เพราะว่าใส่น้ำจักหน่อยแหน่เนาะน้ำก็น้ำน้ำซุปน้ำยานางนี่ล่ะ
อืม มันสิแซ่บคนละแบบครับผม
เราส่งเครื่องแล้วเรียบร้อย
อืม ส่วนนี้มันมีข้าวเบียร์แล้วก็โอ้บ่ใส่ข้าวเบียร์ครับแต่ว่าเด็ดหอมพวก ใบขิงอืมผักแพรวครับผมผักโหระพาโอ้บ่แม่น สะระแหน่
เดี๋ยว ตกแต่งหน้าก่อน
ตกแต่งหน้าครับผม แซ่บมากครับสูตรผู้ไทยไผเคยกินแต่น้อยสิรู้จักเลย
หน้า
เด็ด มันเด็ดหยังเด็ดใบผักสะระแหน่อยู่ครับผม
เออ
ผักแพรวพร้อมอื้อหือเดี๋ยวให้ดูแป๊บนึง
จะหอม
เสร็จทุกเมนูแล้วครับผมมาที่นี้แต่ว่าหมูย่างเราต้องหั่นก่อน อืมอันหยังคือเป็นจั่งซี้ นี่ครับน้ำจิ้มแบบกับหมูสูตรยายหลองผมที่เด็ดของ Luk Esan คือนี่ครับผมอืมสูตรยายหลองครับผมสูตรผู้ไทยเลยครับผม ผู้ไทยบ้านจาน
ซุปซุปหน่อไม้
แต่อันนี้ยังบ่มีไผรู้ครับผมมันเป็นแบบคือบักถั่วแปบใหญ่นี่เนาะ
บักแปบใหญ่
บ่นี่คือบักแดงพวกบักอั่นแต่มันสิผสมมาให้อ่อนกินทั้งฝักได้ครับผมคือถั่วพูนี่ผมว่านี่หักได้เลยจั่งซี้เลย
อ๋อแบบฝรั่งก่อน
เดี๋ยวชิมให้เบิ่งก่อน
แบบฝรั่ง ฝรั่งตัวมันใหญ่เนาะ
อืม ฝาดมาก
ส่วนมากมัน
มันคือในคือบักแต้ครับผมใครเคยกินบักแต้คือกันเลย
แบบคือเพิ่นว่า
อืม บักแปบบ่ได้แล้ว มันคือบักแต้นี่ลองลองเบิ่งฝาดมาก
อืม มักแต่มันก็เป็นหน่วยเดียวเป็นหนามเนาะ
ครับ มาขออนุญาตมาที่นี่ครับผมจิ้มให้เบิ่งชัดๆก่อนเดี๋ยวตั้งกล้องให้เบิ่งครับผม เขาร้อนๆครับผมอืม
อุ่นใหม่ๆ เหลื่อมควบวาบอยู่
สิบ่เอาเขาหลายครับเพราะว่าเขาสิเอาซุปหน่อไม้หลาย
อืม นี่มึงเนาะ
ผักแพรวมาเยอะๆเลยผมมัก
มาเด้อแฟนคลับ
ครับผม
มากิน
สูตรซุปหน่อไม้นี่ลองครับผม
ข้าวแลงนำกัน
อืม ผู้สาวผู้ไทยเอิ้นหยังให้ลอง
ฮะ
อืม
ไหน
เอิ้นหยังภาษาผู้ไทยครับ
พักพักนี่บ่
ครับ
ผักกาดหญ้า
กันยากันบ่
แม่นล่ะ
มันเป็นหนามเฮ็ดได้กินได้นี่
น้ำกระยำแล้วแก้วยำมัน
โอ้ โหเบิ่งแหน่
กินกินทั้งยอดอ่อนมันผิ
ครับถ้าอ่อนหลายมันส้มผมว่า
รสรส รสชาติมันจะออกเปรี้ยวหวานเด้เพิ่น
แม่นครับผม
รสชาติเปรี้ยวหวานแซ่บกินกับแกงหน่อไม้
แล้วก็ยำครับผม <laughs> บางน้ำแข็งมันสิปักปากเขาแล้วกินได้
บ่มีแก้วก็กินบ่ได้ล่ะผู้บ่มีแก้ว
ครับผม อืม มันก็ผนังลิ้นเขาความ แล้วมันแซ่บครับผมมันหอมคุณแมงแคง
หอมมันบ่
ครับ ตอนนี้ลองเฮ็ดแบบสูตรต่อใจผู้เฒ่าครับผมซุปหน่อไม้แล้วก็แซ่บครับผมนิ่มนวล
เอาพริกหลอบ่นุ่ง บ่บ่ต้องใส่ดอกพริกหลอมันเผ็ดเนาะ
อื้อหือ มีครบครับผมมะเขือ
เกลือเกลือบ้าน เกลือธรรมชาติเกลือธรรมชาติเก็บมาแต่หน้าเลยนี่
มันบ่หืนเหรอครับ
ลูกสาวปลูกไว้ พอได้กิน
อื้อหือ
เดี๋ยวเดี๋ยวพุทราเดี๋ยวพุทราแกจะ
มันเปราะมากอืม มันเป็นน้ำเป็นแบบเป็นเป็นตะหืนนั่นคือแต่มันกรอบ
นี่บ่ เดี๋ยวพุทราแกจะพาไป
ครับผม
กับเขาไปกินไปทายทำทาย
มันมีตัวหมักพันมาครับ
เก็บประกันอยู่ตรงนี้เอา
เราความแซ่บสูตรนี่ไป
กินข้าวเที่ยงอยู่พุ่นเลย
เอาลองจิ้มเลยครับผมจัดเลยสหากันเนี่ย
เออทาน เอาก้อนเดือดเจ้า
เอาก้อนนี้มาจิ้มได้นี่ไหม
เอาตามสบายกินเป็นน้ำกันนี่แหละชิม
อ๋อซุปหน่อไม้สูตรผู้ไทยครับผม อีกคำ
คือสิไม่แห้งเนาะ ไปกินเปลี่ยน
รอบนี้ที่เด็ดรอบนี้คือ
เปลี่ยนอาหารมาเปลี่ยนอาหาร
ครับ
กินแตะลำเก่าหลาย
รอบนี้คือกับหมูย่างครับรอบนี้ อืม เนื้อเนื้อเลยครับผม นี่แห้งเด็ด โอ้โหแซ่บมาก
แซ่บมาก
เข้ากันเลยครับผม
จำแจวน้ำแน่
อ๋อเสียงกล้องโอ้ลืม
เอ้ยเอาเอาเนื้อย่างมาจำ
ลืมครับผมสูตรผมเองจีเลย
บอก
อืม อ๋อสุดยอดแจ่วแซ่บ
หอมบ่
อืม คือการยำเลย ฝีมือครับผม แซ่บมาก
เพิ่นซอยหลายหยิบไปแน่
นู่นหยิบไปหยิบไป มาครับ
นะครับ เอาจังไหนพ่อพ่อไปให้ให้บ้านกินน้ำ
ย่างหมูกับเจียวที่หลองสุดยอด
พอแล้ว
เอาเลย
พอแล้ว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 กินบ่เบิด